วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ วันนี้ก็ มาเอา เกียร์ลงนะครับจะเอาไปซ่อม พอดี มี FC เขามาให้ เอาเกียร์ลงแล้วก็ให้ช่างอ้วนเอาไปซ่อมให้เจนเกียร์เป็นไรเนี่ย
เกียร์รุด
ไหนอะมันก็อยู่ที่เก่ามาเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า เกียร์ดีดเกียร์ดีด
เกียร์อะไรเกียร์อะไร
เกียร์สองมั้ง
โอ้ เดี๋ยวให้เห็นโอ้ย
ก็ฮักก็ฮัก
เครื่องกี่แรงวะเนี่ยเจน
สาม สามร้อยสี่สิบหรือเปล่าวะ
สามห้า
นะ
เฮ้ยติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์สามห้า
นี่ครับ
อ่ะสามห้ากับสามห้า สามยี่ถึงสามห้านี่แหละ ประมาณนี้เนาะ
มันเจ็ดเกียร์เขาว่าสามห้านี่
เจ็ดเกียร์นะครับเจ็ดเกียร์ มันเป็นไรเกียร์สองเกียร์สองมันหลุดใช่ไหม
อืมรุด
เดี๋ยว พอเอาเกียร์ลงแล้วก็ จะ ให้ช่างอ้วนเอาไปซ่อมให้ ขี้เกียจซ่อมใช่ไหมช่าง
ไปเอาอะไรยากหาอะไร ให้เขาที่มีอะไรเลยง่าย
อืม
ลื้อลงไปเขา แต่เอาไปเป็นคันก็ไม่ทำให้
อืม ใช่
น็อตเพราะมันล็อกเกี่ยวในตัวไว้ ยังแน่น
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูไอ้นั่นนะไอ้ หัว หัวเจ็ดร้อยอ่ะ สีฟ้าที่กำลังต่ออยู่อะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูเดี๋ยววันนี้ดูอันนี้ก่อน อัปเดตหัว ซีรีส์เจ็ดร้อยหน่อยว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ อู้ท่อคู่อ่ะ
เลียเลีย
เอา
เอา
แล้วก็ขาแล้วก็
เอา
ขึ้นที่นี่ขึ้น
ยกเลีย
เอา
ค่อยๆค่อย
ขาดไหมไม่ขาดนะมั้ง
ถ้าขาดตุ๊บตุ๊บแล้ว
ไม่ขาดหรอก
ไปไป
เอามีติด
เฮ้ยอย่าเพิ่งถอย
ยังไม่ได้ถอยนะ
ยกก่อนยกก่อน
เทงามา
เตอร์ดันก่อนนิดนึงมันติดกล่องอ่ะ
จะเป็นหัวลากมันก็จะเอาออก
หาเทงามาแล้วก็ยกขึ้น
เอาขึ้น
ออกง่ายหน่อยนะครับ
ไปอยู่เฉยเบรกไปเบรกไป ค่อยไปเรื่อยๆแล้ว
ถ้าเป็นรถผมมันต้อง เป็นมีกระบะมันต้องเอาออกใต้ท้องนะ
ถอยถอยถอยหลังยกไปถอย
ยกตูดยกตูดหน่อยเจน
ขึ้นขึ้นน้อยขึ้นน้อย
ต้องขึ้นไปยิงเพราะนั่นเมื่อกี้มีกำลังเห็น
เอาเฉียงเลยเฉียงเฉียงนั่นแหละถูกแล้ว
กลางกลางเอาขึ้นไปเรื่อยๆมาขึ้นไปเรื่อย
ขึ้นขึ้น
สูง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 
เลี้ยเลี้ยเขาว่านะ
ขึ้นเลย
เลียเลีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไฟใส่ไฟ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวไป
เอาโอเค
เอาขึ้น
ขึ้น
ขึ้นเลย
ขึ้น
ดูดูเปลวไฟแล้ว
ถอยถอยผาถอยเลย
เดี๋ยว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 
นี่เดี๋ยวเราก็
ทำได้ไปนู่นนั่นแหละ
จะเอาเกียร์ลูกเนี้ยไปซ่อมนะครับ
ต้องแล้ว
เธอจับหน่อยนะ
เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับจะเบียด
นะลงลง
ลงเลยลงเลยลงเลยลง
ใส่รถเลยไหมเจน
ต้องเอาของลงรถก่อนมันหนัก
เอาไว้งี้แหละไว้งี้แหละ
วางเท้าเท้าเท้าไว้ ทำนาเขาเบี้ยว
เราก็เอาออกได้แล้ว
ลัดกัน
ซ่อมง่ายนะเจนเนาะว่าไหม
ถอดนี่ออกดูได้ไหม
ฮะ
ถอดดูไหม
ถอดไหมอ่ะ ไม่ต้องถอดหรอก
จักแล้ว มันเป็นยังไงตัวนี้
แผ่นพาร์ทที่มดไหมอะไรไหมแบบนี้นะ
มีปัญหาไหมล่ะเดี๋ยว เออเดี๋ยวกจิตมายกคัดอีกรอบหนึ่งแหละ เอาดูจะแจ้งเจ้านาย
นะ
เขาเอาคัดเก่าใส่ให้วะ
ถอดเลยถอดเลยก็ได้
ไหนๆก็ถอดแล้ว
เขาคัดเก่าใส่ให้วะ
เออไหนๆก็ถอดแล้ว
โอ้ยถอดมาปะนั่นเราไม่ดูคัดไอ้พ่อว่าอีกโอ้ย
อืม
อยากสั่งอีกแล้วเนาะ
ยากอีกแล้วเนาะ ก่อนประกอบเขาขึ้นทำไมไม่ดูเห็นมั้ยสิ
ไม่ของเขาเนี่ยเขาทำเขาวิ่งได้อะไปได้
เดี๋ยวเราก็จะ ถอดดูแผ่นคาร์ดให้เขาด้วยนะ
กะว่าอย่างน้อยก็วิ่งได้เที่ยวหนึ่งอะ
นะครับ
เที่ยวสองซ่อม
ดีนะเป็นรถหัวลากเนาะถ้าเป็นซิปล้อเนี่ยเอาเรื่องที่เพราะว่าเกียร์มันใหญ่
ก็เอาออกล่างไงแต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
อ๋อข้างล่างแต่ว่ามันจะ คักปะเนี่ย
แต่ว่า
ไม่แล้วก็ไอ้นี่ไงเอาโฟล์คลิฟต์ยกหัว
เอาหัวออกอะ
ไม่ใช่ยกยกข้างล่างหัวเลย
ไอ้ก็สู้ในทีไงเมื่อกี้นี่ไง
ยกยก
ยกทั้งคันหมดเลย
ยกทั้งคัน
โอ้คิดยังไง
เดี๋ยวเราจะมาดูแผ่นคาร์ดกัน เดี๋ยวไปดูกัน นี่เราก็จะถอดเช็คคาร์ดให้ FC เราหน่อยนะครับ ใช่ FC ไหมวะเจน ฮะ อู้ ฝุ่นน่ะ
ปาด
วาย
ได้ไหมจริงเหรอ ถึงรีเบนเหรอ
เรียบร้อย จบข่าวเลย
ทำไมเอาออกกัน
โอ้โห
เป็นเรื่องเลยเหรอ
ผา ดีนะถอดอ่ะ
ให้ลูกให้ลูกพี่ดูทีนี่
เหลืออะไรอ่ะ
จบเลย
ดูดิดูหัวนี่ดิ
เออ
ไม่เหลือแล้วครับ
เป็นไง ฮะเป็นไง อันนี้ทีแรกว่าจะไม่ถอดนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็เลยเห็นฝุ่นมันเยอะผมก็เลยสั่งให้ถอด
นี่เขาเรียกว่ายังยังไม่หมดนะครับเนี่ยมันถึงหัวนี่เฉยยังไม่หมด
มันมีตัวสแกนเหรอ
ทีแรกช่างอ้วนบอกไม่ต้องถอดเลยผมบอกให้ถอดไง
เบ้ยกูเป็นคนบอกให้ถอดแม่ โอ้โห
โอ้
เป็นตอนเลยอ่ะดีนะไอ้ไฟวินไม่เล่า ลูกปืนโอเคอยู่
โอ้โห
ไปเล่นต้องไปปั๊บไหม
ไม่ต้องหรอกได้อยู่
เจนเจน
ไม่
เจนแต่พันเจ็ดร้อยไอไอที่เราประกอบไปเขาอ่ะเจน
เออ
กิ๊บเลยอ่ะเนี่ยเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ดีเนี่ยอันนี้น่าจะทำ
ตรงเนี้ยใหม่เลยนะครับเนี่ยทุกคน
อันนี้มันเป็นร่องนิดนึง
ไอ ไอที่ผมประกอบไปเขาอ่ะ
แต่ว่าเอาไปกระดาษทรายคัดออกก็ได้หายกัน
โอ้ยอย่าเพิ่งแย่งพูดดิ
มึงพูดไปแต่มึงวะกูบอกเขา
ไม่ต้องตัดออกนะ ลงไปยิ้มเลยนะ
อย่าไปตัดเสือพี่ออกนะ
โอ้โห
ไม่ต้องตัดออกนะ
อย่าตัดออกเหรอ
ห้ามตัดออกเลย
แล้วแล้วไอ้ไอ้ที่เก็บของจนหน่อยเสร็จแล้ว
รอดูอยู่นะตัวนี้ รอรอดูอยู่นะตัวเขาพูดเนี่ย
เอ๊ะ
ปุ๊บเนาะ
แม่เอาปั๊บหน้ามันสักหน่อย
เพราะว่าพี่บังส่งรูปมาให้ดูแล้วนะ
พุทธไม่รับดอกใจปะนี่
ใช่ไหม
เออมันเครื่องกึ่งเขารับไม่ได้
พอดีผมว่า ผมว่าผมจะไปพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวจะไป F A ไปอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ไอ้พันเจ็ดร้อยนะสวยกิ๊บอย่างนี้เลยอุ้ย สวยกว่านี้อีก ไอแผ่นนี้เหลือแบบเต็มๆเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู วันนี้ดูไออันหมดไปก่อน
นี่นะพี่นี่
เจนแล้วอันนี้ยังไงเจียป่ะ ไม่ต้อง
เอากระดาษทรายครับเอา
อ๋อ
ไหน
อันนี้ก็ว่าช่าง
เออไปเถิดมัน
ไปไป
ช่างอ้วน
นักว่ะ
ก่อนไปก่อนมันนัก
จะกระดาษทรายขัด
มึงจะไปก่อนอะไร
ไม่นะ
แต่อันนี้ต้องซื้อเปลี่ยนใหม่
ไม่นักก็นี่ไงนี่ถังนี่
อันนี้กี่บาทวะเจน
แผ่นคัดอ่ะ
ประมาณประมาณเอาเอาแค่ประมาณ
ห้าพันประมาณห้าพัน แผ่นหนึ่งถ้าเอาทองแดงด้วยกับแพงหน่อย
แค่นี้ก็พอแล้ว เอาละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
เอาหวีสองชั้นคัดทองแดงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ ขึ้นรถ พรุ่งนี้เช้าจะไปแต่เช้าแต่พรุ่งนี้เช้าผมจะมีธุระนะผมไม่ได้ไป เดี๋ยวจะให้ช่างอ้วน เดินดูเครื่องด้วยครับเพราะว่า เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนไอ้เครื่องอีกคันหนึ่ง เจนแล้วเขาว่าเขาจะเปลี่ยนเครื่องอะไรนะ
ยังไม่รู้เลยจะเอาอะไรลง เจ โอ แปดหรือเขาเรียกอะไรพี
พีสิบเอ็ด
สิบเอส ยังไม่รู้เลย
ก็ถ้ามีตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละ แต่ก็กำลังหาให้แล้วเพราะว่า
เข้าตรงนี้เลยมันลวดหัวไว้
เจ โอ แปดสองร้อยหกสิบ
มันล็อกน็อตไว้เฉย
มันหายากนะครับ
ล็อกน็อตกันตัวนั้นคลายนะ
แพงด้วยก็เลยว่า ผมตกลงกับช่างอ้วนว่าจะเอาพี
เอาอย่างอย่างอะไร
สิบเอ็ด ลงให้ลูกค้าใช่ไหม
หน่อยมีไหมลองไหมหรือว่าไม่ต้อง ต้องเอาอย่างลองไหม
พี สิบเอ็ด คอมนะครับ
มีไหมหรอ
มีอย่างรถใหญ่เลย
เออหยางก็ได้วางลงมาในบนหยางนะมันจะเป็นหยี
ไม่ต้องรัดเลย
ก็
เส้นไหนวะไอ้เย่เส้นไหนไม่ได้ใช่วะหยางอะ
อะไร
หยางปิกอัพมีไหมไอ้ที่ฝั่งนู้นน่ะ
นั่นไง อันนั้นก่อน
อันนี้มันใหญ่โพดไหมหยางอะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ อันนู้นอ่ะอันที่เห็นลวดอ่ะ
อันที่เห็นด้วย จับระวังบาด
เดี๋ยวก็ อะไรอ่ะมันจะนี่แหละครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปอัปเดตไอ้เจ็ดร้อยให้ดูแล้วก็ ก็จะมีวาง เดี๋ยวช่างอ้วนจะวางไอ้ แปด อี หรือไม่ก็ พี สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้กำลังหาเครื่องอยู่นะครับ เป็นคอมนะ เพราะว่าไม่เอาปั๊มสายนะครับ
ระวังบาดมือนะอย่าจับหนัก
ลูกค้าไม่เอาปั๊มสาย แต่พวกสายไฟพวกอะไรก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า เดี๋ยวจบให้ลูกค้าเรียบร้อยทุกอย่าง
นอนขึ้นดิอีกลายนึงอีกลายนึง เออ แล้วก็กิ้งขึ้นเลยนะ
แต่หา แปด อี อยู่มันหายากครับ แต่ถ้า แปด อี มันจะไม่ต้องแปลงเยอะก็ แต่ถ้าหาได้ก็ ถ้ามีก็เอาครับ เดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยว
มันมันต้องยกยกนี่วางไปนู่นถึงนู่นวางเออ
นี่เดี๋ยวช่างอ้วน
เอาฮะ
ช่างอ้วนจะไปกับเนี่ยเจ้าของรถ
ได้ไหมล่ะเตอร์
เอาเชือกดึงไว้สักหน่อยก็ได้
โอเคครับ
โอ้ต้องแม่เป็นเบรกเข้ากระแทกหน้ากระเด็น
ยังไงก็ฝากช่วยติดตาม ช่องเอซังนะครับขอบคุณครับ